ดาวเคราะห์มาตุภูมิที่ตั้งอยู่ในมิติอื่น ดาวเคราะห์เคร ที่นั่นมีเผ่าพันธุ์มากมายที่เรียกกันว่าแคลน แต่ละแคลนก็มีเรื่องราวของตัวเอง บางแคลนก็ห้ำหั่นกัน หรือบางแคลนอาจร่วมมือกัน ทั้งหมดก็เพื่อสร้างอนาคตที่สุดปลายทางของจินตนาการ Great Nature สถานศึกษาของสัตว์น้อยใหญ่ทรงภูมิปัญญา พวกเขาค้นคว้าวิจัยใช้ความรู้ที่มีชี้นำทางให้เคร
วันนี้ก็มีสงครามอีกแล้วเหรอ แบบนี้อีกไม่นาน อารยธรรมของเราคงล่มสลายแน่
ท่านมหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬ
เกิดอะไรขึ้น
ท่านมหาปราชญ์ตรงนั้นค่ะ
นี่พวกเธอ
แคลนเจเนซิส
เจเนซิสคือกลุ่มธุรกิจใหญ่ มีหลากหลายสาขา แต่ส่วนใหญ่เป็นเทพเจ้าเผ่าโนเบิล และไม่ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
ขอบคุณที่อุตส่าห์เดินทางมาไกล จาก United Sanctuary เหมือนจะเป็น noble กันหมดเลยนะ
ใช่แล้วล่ะ พวกเราเป็นถึงลูกหลานของเทพเจ้าที่เคยปกครองที่นี่เลยนะ
แล้วเทพตัวน้อยทั้งหลาย มีธุระอะไรที่มหาลัยเรา
เพื่อระบายสีอนาคตที่ถูกพยากรณ์ว่าสิ้นหวัง นั่นคือเจตจำนงของพวกเราเจเนซิส
อนาคตที่สิ้นหวังเหรอ
สงครามระหว่างแคลนที่เกิดขึ้นไม่หยุดนิ่ง จะทำให้อารยธรรมของดาวเคลล่มสลาย ซี อี โอ ของพวกเราพยากรณ์เรื่องนั้นไว้ แต่ว่ามันยังเป็นแค่จินตนาการ และจินตนาการ สามารถระบายทับได้
何のためにここへ来たの。命へと問う声。何のために明日へ行くの。今のイメージ声。
Cardfight Vanguard Shinemon อาร์ค
晴天の霹靂のように始まりは予感の外で定めの糸絡む鼓心は高ぶるよ。 Someday それが今日でサザレ選ぶカード他人のせいになんてできない。たとえ窮地でも Stand up 幾千回だって In a brand new way 深い闇ほどには雪上試練とかだって Fighting for myself 一人じゃないから知ることだから強くなれ。離れてても見えるように涙の数さ輝け。
รีมายที่ สิบหก การทดลองของทวยเทพ
มีแต่พวกมปลายแบบนี้เกรงจัง โอ้ยตามมาสายเอมอนทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ แอบมองเอมอนทำอะไรอยู่ ฮะหรือว่า จะไม่กล้าเข้าไปสารภาพรักกับสาวที่ชอบเลยเป็นแอบฟังเอมอนแทน เออ เฮ้ยต้องย่องต้องย่อง อืม ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะแต่อยู่ไม่เป็นที่เอมอน เฮ้ย เออ เออ
ส่งมาสิโถ่ เร็วเข้า
น่ารักจังใช่ไหม
มิคุรุจัง มาที่โรงเรียนฉันได้ไงเนี่ย
เฮ้ย ก็บอกว่าจะไปรับด้วยกันไง มิสกิกำลังรออยู่นะ
เอ๊ะเอ้ยจริงด้วยจริงด้วยโทษที
นี่ชิเนมอนคุง เออ
โทษทีมิสกิจัง
ตอนแรกที่สู้กันฉันชนะนะฮะ
ก็นายเล่นเอาจริงซะขนาดนั้นนี่นา
ฮะ
งี้เองอะ อาจารย์กับเอสกาเคยเป็นลูกค้าประจำของแคปิตอลสินะครับ
ใส่คุณด้วยสิยะ พ่อแม่ของมิสกิจัง ดีกับฉันมากๆแถมยังคืนความฝัน ที่เกือบจะพังไปแล้วให้ด้วย <laughs>
สัญญากับคุณพ่อแล้วนะคะ
เออ
สัญญาเหรอ แบบว่าจะช่วยปกป้องแคปิตอลใช่ไหม
ถ้าแบบนั้น ฉันคงไม่กล้าเปลี่ยนป้ายร้านเป็นเอสกาหรอกมั้ง
เออ
เหมือนอย่างที่คิดเลย แม่เนี่ยไม่ใช่คนดี ไม่ต้องห่วงนะมิสกิจัง พรุ่งนี้ฉันจะโค่นแม่นี่แล้วก็ร้านแคปิตอลกลับคืนมาสัญญากันแล้วนี่
คุณชิน
อ๋อ
คุณชินน่ะอยากทำเรื่องนั้นจริงๆเหรอ
อ๋อ มิสกิจัง อ๋อ
หนูไม่อยากให้คุณชินทำเลยนะ
เออ <coughs> ยินดีด้วยที่ได้กลับบ้านมิสกิจัง
อ๋อ จากนี้ไปถือว่าบ้านฉันคือบ้านเธอได้เลยนะ
แล้วจะไม่คุยเรื่องนี้เหรอครับ
อ๋อ นั่นสิเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน เรื่องเซอร์ไพรส์ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดี
นี่นายตั้งใจฟังด้วยล่ะ
ฟังนะครับ deck ของท่านเอสกามี unit ที่มี skill เสี่ยงทายหลายใบ
มันเป็น skill ที่จะส่งผลต่างกันอยู่ที่ว่าเสี่ยงทายได้การ์ดอะไรแล้วในระหว่างสู้จะโดนอะไรบ้าง ก็อยู่ที่ดวงล้วนๆเลยเพราะฉะนั้น ตั้งใจฟังกันหน่อย
อ๋อ
เฮ้ย
นี่เป็นอะไรไปครับ จะโค่นท่านเอสกาเพื่อเป็นผู้จัดการร้านแคปิตอลไม่ใช่หรือไงครับ
ผู้จัดการเหรอ โทโนริต่อไปนายอยากเป็นอะไรกันล่ะ
ก็อยากเป็น Vanguard fighter อาชีพจะได้กินอิ่มทั้งวันเนี่ย
อนาคตอย่างพิลึกเลย
ส่วนมาร์กก็คงจะเข้ามหาลัยใช่ไหม
ใช่จะเป็นครูประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แวนการ์ดสนุกมากก็จริงแต่ประวัติศาสตร์ก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กัน
พออยู่ม.ปลายแล้วก็ต้องคิดเยอะสินะครับ
ส่วนฉันเนี่ยจะเป็นผู้จัดการร้านแคปิตอล แล้วก็
ฮะ แล้วอะไร
จะปลดปล่อยแดนดารางั้นเหรอ
ที่นี่คือห้องทดลองเพื่อคอยสังเกตแดนดารา เส้นทางที่ใช้เชื่อมไปสู่อวกาศอีกแห่งที่สุดขอบกาแล็กซี่ พวกเราก็แค่คอยสังเกตมันเฉยๆนะ ถ้าปล่อยให้แดนดาราเชื่อมกับที่นี่จริงๆจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้
ใช่แล้วล่ะ
อ๋อ
ถึงต้องลองดูไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ยอมหยุดแล้วก็
จะใช้กำลังงั้นเหรอ
ทั้งประเทศไม่สิ ทั้งโลกกำลังจับตามองแมตช์นี้ ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วครับ ฮิมิโนะเอสกาผู้ที่เคยฝากผลงานไว้ในฐานะแวนการ์ดไอดอล ฝีมือของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลย ท่านเอสกาคนนั้นกำลังจะสู้กับผู้ชนะเลิศเอสครับ เป็นสุดยอด dream match ที่มีแค่ปีละครั้งเท่านั้น ท่านเอสกาได้เสนอให้จัดการแข่งที่สนามเหย้าของพวกเขา ร้านแคปิตอล
ถ้าไม่ยอมต่อให้นิดหน่อย เดี๋ยวการแข่งจะไม่สนุกเอานะ
<laughs> กล้าพูดนะเธอ ว่าแต่เอามาด้วยใช่ไหมล่ะ
เอกสารทั้งหมดเกี่ยวกับการ์ดแคปิตอล แต่ว่า แบบนี้มันแปลกๆเนอะ
ฮะ
ถ้าเธอชนะก็จะได้ไอ้นี่ไป แต่ถ้าฉันชนะ ก็แค่กลับไปเป็นเหมือนก่อน ไม่เห็นมันยุติธรรมเลยนี่ นะ
ลึกซึ้งจริงๆ พร้อมเพรียงกันสุดๆไปเลยอะ
อ๋อ <laughs> งั้นถ้าเธอชนะ ฉันจะยอมทำทุกอย่างเลยก็ได้
<laughs> งั้นให้เปิดตัวเป็นไอดอลแล้วกันนะ
ฮะ
<laughs> แบบนี้ก็น่าสนุกดี งั้นถ้าชิเนมอนชนะ เธอต้องยอมทำทุกอย่างเลยนะ
ยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้ว จะเดิมพันแบบนั้นก็เชิญ ขอยอมรับ ทุกเงื่อนไข
ฮะชุดนั้น นั่นมันชุดตัวแม่สมัยที่คุณเอสกาเพิ่งเปลี่ยนสายจากไอดอลชุดว่ายน้ำเป็นแวนการ์ดไอดอล ลึกซึ้งจริงๆ
เอาละ มาเริ่มกันเลย
แคปิตอลคือร้านประจำของพวกเรา
แคปิตอลคือร้านของฉัน
คือที่เล่นการ์ดของพวกเรา คือสถานที่ที่ฉันต้องปกป้องไว้
คือสนามเด็กเล่นที่ผู้ใหญ่ต้องคอยปกป้อง
นิตะชิเนมอนพร้อมสู้
แวนการ์ดไอดอลฮิบิโนะเอสกา ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลย
ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลย
ไร นักวิจัยแห่งลูกบอลดำเซซิล จบ turn แล้ว
ไร แอตลาสแห่งทรงกลมฟ้าสวรรค์หลีกไปเลย ผู้อุดมการณ์ของพวกเราฮะ
ไร นักวิจัยแห่งศิลาดำมาทิดา ถึงจะเป็นลูกหลานของเทพเจ้า แต่ก็ห้ามเล่นนอกกติกา
ถึง turn ของท่านเอสกา skill ของมาทิดาทำงานแล้วครับ
จะใช้แล้วจริงๆด้วย
เสียงทาย
เป็น trigger มาทิดาได้เพิ่มหนึ่ง critical
ใจเย็นๆเอาไว้ ชิเนมอน
อ่า skill เสี่ยงทายเป็นเรื่องดวงล้วนๆก็ลุ้นทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
สิ่งสำคัญในชีวิตคนเรา เราต้องตัดสินเอง เธอคิดแบบนั้นสินะ
อ๋อ มันก็แน่อยู่แล้วตอนนี้ฉันถึงได้
เด็กเนาะเด็ก ไม่เคยโตเลยจริงๆ
อีกแล้วนะ
รู้ใช่ไหมว่าฉันเคยเป็น ไอดอลมาก่อน ฉันไม่ได้เป็นคนเลือก ว่าอยากเป็นไอดอล แค่โดนเพื่อนของพ่อที่อยู่ในวงการลากไป
โอ้โหขอบคุณนะครับตื่นเต้นมาก
พอถึงวันหนึ่งที่คิดว่าที่คิดว่าควรเป็นไอดอลต่อไปดีไหม Cardfight Vanguard
ตอนนี้เขาฮิตกันสุดๆเลยละรายการเกี่ยวกับแวนการ์ดก็มีเยอะนะเป็นโอกาสทองเลย
แต่แบบนี้น่าจะเหมาะกับเด็กผู้ชายมากกว่านี่คะ
เด็กผู้หญิงที่ติดงอมแงมมันก็มีนะ เอสกาจังเป็นคนหัวดีเลยจะติดภาพว่าเป็นคนยิ้มยาก ถ้าเล่นการ์ดน่าจะช่วยได้นะ
โอ้ยน่าตื่นเต้น
เอ โจมตี
สู้ๆนะ
แวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
ชนะแล้วชนะแล้วค่ะ
นั่นแหละรอยยิ้มที่รอคอย
พอเบนเข็มมาเป็นแวนการ์ดไอดอลความนิยมของคุณเอสกาก็พุ่งทะลุเพดาน
ขนาดคนที่ไม่ดูทีวีอย่างฉันยังรู้จักชื่อเลย
เพิ่งเคยรู้สึก ว่าสนุกเป็นครั้งแรก เวลาจินตนาการว่าตัวเองได้ ride เป็น unit ต่างๆ ไม่ว่าจะที่บ้าน หรือที่ไหนในโลก นั่นคือเสรี แต่ก็น่าตลกนะ ทั้งๆที่เคยติดงอมแงมซะขนาดนั้น
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เพราะไอดอล ก็คือไอดอลวันยังค่ำ <laughs> นี่วันนี้ก็ชนะละเอ๊ะ
ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ
แบบนี้จะดึงเรตติ้งได้ใช่ไหมะ
ได้แน่นอนสิครับ เออยังไงคราวหน้าผมก็ขอรบกวนอีกนะครับ เออคือ เฮ้ย เอสกาจังยัย
ฉันแค่ถูกจัดฉากให้ชนะ เป็นแค่ไอดอลหุ่นเชิด แวนการ์ดของฉัน เป็นของปลอมมาตลอด พอเลิกเป็นไอดอล ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ อยู่มาวันหนึ่ง เออ เออขอโทษนะคะฉันแค่มาหลบฝนนะคะ
ถ้ายังไง มาสู้กัน รอฝนหยุดหน่อยไหม
อ๋อ ฉันเพิ่งสังเกต ว่าที่นั่นเป็นร้านการ์ด ฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะเล่นแวนการ์ดแล้วค่ะ
คุณสมบัติเหรอ ฉันก็ไม่มี ไม่มีใครมีทั้งนั้นแหละ
อ๋อ
แค่ชอบแวนการ์ดก็พอแล้วจ้ะ
อ๋อ เอ
ยินดีต้อนรับครับ โอ้มาอีกนะครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพาลูกมาอีกครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตั้งแต่นั้น ฉันก็ก้าวเข้าสู่วงการแวนการ์ดเต็มตัว เพราะอยากเปิดร้านการ์ดที่เด็กผู้หญิงก็สนุกได้ เลยดำดิ่งไปกับการบริหารร้าน เข้าใจใช่ไหมชินเอมอน ฉันไม่เคยได้เลือกอะไรเองเลย ทั้งไอดอล หรือแวนการ์ด หรือร้าน ทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกับการเสี่ยงทาย ไม่เคยรู้ว่าต่อไป จะต้องเจอกับอะไร ผู้ใหญ่ทุกคนก็รู้ทั้งนั้นน่ะแหละว่าชีวิตมันก็เป็นซะแบบนี้
แต่ว่าฉัน ได้เลือกด้วยตัวเอง ว่าจะปกป้องแคปิตอลนะ
ถ้าเอาชนะฉันไม่ได้ ก็เท่ากับเธอเสี่ยงทายพลาดนั่นแหละ Call Silver Wolf
ท่านเอสกากลับมาโจมตีอีกครั้งครับ
ให้ Silver Wolf Boost มาทิด้าโจมตี
ไร โปรมีธีอุสแห่งแสงเริงระบำพาเทโนสไดอาน่า ไปกันเลย
ใน turn นี้นักสู้ชิเนมอนทำเพิ่มได้สอง damage เพราะ Critical Trigger ครับ
ไม่ไหว เหมือนคราวที่แล้วเลยอะ เหมือนกับเต้นอยู่บนฝ่ามือของเอสกา
ฮะ มิสกิจัง เออ ลองจินตนาการสิ
จงเรียนรู้ ด้วยปัญญาและองค์ความรู้เพื่อบรรลุแก่นแท้ของฟ้าดิน ไร มหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬอิซาเบล
ที่นี่คือดาวเคร มีเกรทเนเจอร์มหาวิทยาลัยของเหล่าสัตว์ทรงภูมิปัญญากับบริษัทของเหล่าเทพที่ชื่อเจเนซิสอยู่ เหล่าเทพวัยเยาว์ของเจเนซิสพยายามจะเปิดแดนดาราที่เป็นประตูสู่มิติอื่น แต่เกรทเนเจอร์กำลังคัดค้านเรื่องนั้น เพราะไม่รู้ว่ามิติอื่นจะมีอันตรายแบบไหนรออยู่ เกรทเนเจอร์เป็นผู้ใหญ่ เลยเข้าใจเรื่องนั้นดี
ที่เล่านั่นน่ะเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
ไม่รู้สิ เธอว่าไงล่ะ
จะพูดยังไงก็ช่าง
ฮะ
แต่ชีวิต มันไม่ใช่การเสี่ยงทายไปวันๆหรอก ฉันจะเลือก ด้วยตัวของฉันเอง
เหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะให้เธอเลือกแล้วกัน
สองพวกนั้น
ผลงานเธอใน S Cup เตะตาแมวมองจากแวนการ์ดลีกนี่บัตรเชิญ
ฮะ
สุดยอด ได้ตระเวนแข่งทั่วโลกหนึ่งปีเป็นความฝันของหลายๆคนเลยล่ะ
ฮะ เอ๊ะ ปีหนึ่งเลยเหรอ
ถ้าหากว่าเธอสร้างผลงานตลอดหนึ่งปีใน World Tour ได้ดี เส้นทางสู่มือโปรก็อยู่แค่เอื้อม
แต่ถ้าทิ้งญี่ปุ่นไปตั้งปีหนึ่ง ร้านแคปิตอลจะเป็นยังไงต่อ
นี่ไม่ใช่การเสี่ยงทาย
อ๋อ อ๋อ
เธอเลือกมาสิ นิตะชินเอมอน
ฮะ
君を守りたいとか、君が好きだからとか、僕の言葉はいつも吐息みたいだな。それは幕切れだったけど、実は幕開けだったかも。君と共に行けるかな、嘘のない世界へと。戦いはいつも Fight Life 僕を強くする。君の笑顔を取り戻したい、そう願っていいだろう。君だけに重ねるギフトはイメージの世界を超えて星と星を結びつける聖域は生まれた。僕らは信じ続けよう。思い永遠に流れる。こぎ出した黄色の船でそう祈り続けていいんだよね。
ช่วงแนะนำการ์ดภายใน สามสิบ วินาที การ์ดที่จะแนะนำวันนี้คือ unit ขาลุยของ Great Nature Binoculars Tiger เมื่อโจมตี Vanguard สามารถ Counter Blast เพื่อให้ skill เสี่ยงทายทำงาน ถ้าเปิดได้ Normal Unit ได้ draw การ์ดหนึ่งใบ ถ้าเป็น trigger สามารถ retire rear guard อีกฝ่าย และเพิ่มพลังให้ rear guard ในแถวหน้าได้ เธอเองก็ ride the Vanguard ด้วยการ์ดใบนี้สิ
วันนี้ที่เซนเทรีย มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะแยะเลยค่ะ Hi คุณที่อยู่ตรงนั้น
มีเหรอครับ
อยู่มาทำอะไรที่ญี่ปุ่นคะ
ก็ต้องมาทุ่งเซกิงาฮาระอยู่แล้ว นินจาฮาราคิริ เกชาสกิยากิสกิงาฮาระ
คือว่าจะไปทำอะไรที่เซกิงาฮาระเหรอคะ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับไปเล่นแวนการ์ดในสมรภูมิที่กองทัพตะวันตกของอิชิดะมิซึนาริกับกองทัพตะวันออกของโทกุกาวะอิเอยาสุเคยห้ำหั่นกัน
เล่นแวนการ์ด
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 เล่นแวนการ์ด